สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับ เหมือนเช่นเคย เราอยู่กันที่เดิมครับ ต้นยูสคาร์เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพ ศูนย์รวมยนต์มือสองคุณภาพเกรด A ที่นี่ครับ เปิดทำการทุกวัน วันนี้มาอัปเดตนะครับ ใครกำลังมองหารถครอบครัว เอาไว้ใช้ก่อนปีใหม่นี้นะครับ มาอัปเดต 2 รุ่นที่น่าสนใจให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันครับ เป็นรถครอบครัวสไตล์ PPV 7 ที่นั่งของค่าย Toyota เป็นรุ่นอื่นไปไม่ได้เลยนะครับ นั่นคือเจ้า Toyota Fortuner มีทั้ง 2 รุ่นให้เลือกชมกันนะครับ มีทั้งตัว Leader นะฮะ แล้วก็ตัว TRD Black Top หลังคาดำขับ 2 ทั้งคู่เลยครับคุณผู้ชม วันนี้มาเยี่ยมชมกันที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ อัปเดตรับชมก่อนใคร ไม่พลาดทุกคลิปรถสวยจากต้นยูสคาร์นะครับ ใครกำลังมองหารถสวยๆเอาไว้ใช้งานช่วงก่อนปีใหม่นี้นะครับ นี่ครับ มีทั้งตัว Leader นะครับ จดปี 2023 นี่ครับ Leader ปี 23 นะครับ แล้วก็ตัว Fortuner TRD Sportivo เป็นตัว Black Top หลังคาดำคันนี้ครับคุณผู้ชม นี่ครับ คันนี้ปี 2017 นะครับ 2.8 TRD Black Top นะครับ เป็นตัวขับ 2 ทั้งคู่เลยนะฮะ รายละเอียดทั้ง 2 คันนี้สวยงามน่าใช้งานนะครับ ได้สีขาวมุกทั้งคู่เลยนะครับ ตัว Leader นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ 2.4 Leader นะครับคุณผู้ชม ส่วนตัว Black Top นะครับ 2.8 TRD นะครับ ก็สามารถเลือกชมกันได้ ใครชอบแบบไหนก็สามารถเลือกชมกันได้เลยนะครับ นี่ครับโฉมปี 2017 ครับเพื่อนๆ นี่ครับ เป็นตัว TRD รุ่น 2.8 Black Top หลังคาดำนะครับ ขับ 2 เกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็ทางฝั่งของตัว 2023 จะเป็น 2.4 Leader นะครับ นี่ฮะ สวยๆ เลยครับคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นตัว 2.4 Leader G นะครับผม Leader G นี่ครับ ใครหาอยู่ครับ รถสวยใช้งานน้อยนะครับคันนี้ไมล์หลักหมื่นนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ รถสวยใช้งานน้อยทั้งคู่เลยนะครับ ได้สีขาวด้วยสำหรับคันนี้ก็ตัดไปด้วยคิ้วดำเงานะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกนะ LED Daytime LED เรียกว่าเป็น Full LED สำหรับไฟหน้ารวมถึงไฟเลี้ยวที่เป็นตัวไฟเลี้ยว Sequential ด้วยครับ นี่ครับคุณผู้ชม สนใจก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ทั้ง 2 คัน สวยทั้งคู่ครับ พร้อมใช้งานทั้งคู่เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ใครที่เคยชมรีวิวทั้ง 2 คันนี้ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เป็นรถที่น่าสนใจครับ สวยน่าใช้งานครับ นี่ครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะฮะใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับราคาสุดพิเศษกันไปเลยนะครับสำหรับตัว 2.4 นะครับ Leader G นะครับจากราคา 1,179,000 บาท วันนี้เหลือราคาพิเศษนะครับเหลือ 1,159,000 บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆนี่ครับ สนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับคันนี้รถสวยใช้งานน้อยครับคันนี้เพราะว่าเลขไมล์นะวิ่งไปเพียงแค่ 15,000 โลเท่านั้นนะครับ นี่ครับ 15,000 โลนะฮะสำหรับตัวนี้ warranty ศูนย์ต่างๆก็ยังอยู่ครบจากป้ายแดงทุกอย่างเลยนะฮะ warranty 5 ปีหรือ 100,000 โลเนี่ยยังอยู่ครบเลยสำหรับตัว Leader G นะครับ จากราคาเดิมที่เราตั้งไว้ 1,179,000 นะครับเหลือ 1,159,000 ลดไปอีก 20,000 กว่าบาทครับคุณผู้ชม ไม่ 15,000 คุ้มค่าแน่นอนครับคันนี้ใครสนใจก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ บันไดข้างเดิมโรงงานกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ากุญแจเป็น keyless บันไดข้างดำนะครับผมนี่ครับคิ้วกันสาดต่างๆก็อยู่ครบหมดเลยนะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นสีขาวมุกด้านบนนะฮะมาพร้อมไฟเลี้ยว LED พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ารถสวยใช้งานน้อยครับ 2.4 Leader G Auto ปี 2023 ไมล์ 15,000 ราคาเหลือเพียง 1,159,000 นะครับคุณผู้ชมจาก 1,179,000 บาทเหลือ 1,159,000 บาทลดไปอีก 20,000 นะครับคุณผู้ชมใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้ เรียกว่าสวยน่าใช้งานมากๆเลยครับเพื่อนๆนี่ครับหน้าตาของเขานะฮะ สวยหมดจดนะครับสวยหมดจดเลยนะครับแล้วก็ใช้งานน้อยด้วยนะครับ มีรีวิวฉบับเต็มๆเดียวๆไปแล้วนะครับวันนี้มาปรับราคาสุดพิเศษก่อนปีใหม่นี้นะครับเหลือแค่คันเดียวเท่านั้นสำหรับตัวนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ไมล์ 15,000 นะครับ warranty ศูนย์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ รถสวยมากครับคันนี้นี่ฮะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลยนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องหรือผิดกฎหมายมาอย่างแน่นอนนะครับล้อแม็กก็เป็นล้อเดิมๆโรงงานเลย นะครับนี่ครับ ล้อเดิมโรงงานนะครับจะเป็น two-tone นะครับร่องสีเทาปัดเงานะครับ ตัวไซส์ล้อแม็กนะครับให้มาไซส์ล้อแม็ก18 นิ้วครับ นี่ครับบันไดข้างก็เป็น standard ดำเดิมโรงงานนะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าคิ้วกันสาดใส่มาให้ครบหมดเลยมือจับเป็นโครเมียมเดิมโรงงานครับคุณผู้ชม ดูภายในกันหน่อยครับคันนี้นะครับภายในนี้ใหม่กริบเลยนะฮะ นี่ครับสภาพคือเหมือนรถป้ายแดงนะครับคุณผู้ชมคันนี้นะฮะ เบาะไฟฟ้านะครับก็ได้มา2ตัวคู่หน้าเลยเป็นเบาะหนังดำตะเข็บด้ายจะเป็นเข็บด้ายสีขาว แบบนี้ครับ เป็นเบาะหนังดำตะเข็บด้ายสีขาวเบาะเดิมโรงงานนะครับระบบเกียร์ออโต้นะครับคุณผู้ชมเป็นตัวเกียร์ออโต้ขับ2ครับคันนี้ นี่ครับมาพร้อมโหมด Eco นะครับโหมด Eco แล้วก็โหมด Power ให้มาครบเลยนะฮะโหมด Eco Mode Power Mode นะครับมี Traction Control การลื่นไถลคอนโซลเกียร์นะครับหัวเกียร์ สวยงามน้องๆป้ายแดงนะครับวันนี้สภาพป้ายแดงเลยแหละ นะเทียบเท่ารถป้ายแดงนะครับเพราะว่าสภาพเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับคุณผู้ชม วิ่งไปแค่ 15,000 โลนะครับราคาป้ายแดงลองไป search ดูนะว่าราคาเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะฮะรุ่นนี้นะวันนี้จากราคา 1,179,000 เหลือ 1,159,000 บาท นี่ครับเพจเดิมโรงงาน นะครับเพจเดิมโรงงาน ทุกอย่างเดิมหมดครับคุณผู้ชมนะครับ ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับคันนี้นะครับรถสวยโครงสร้างเดิมหมดนะครับ warranty ศูนย์จากป้ายแดงต่างๆก็อยู่ครบเหมือนป้ายแดงทุกอย่างเลยนะฮะรถสวยโครงสร้างเดิมๆ ฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะฮะใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาดูเลยนะครับเช่นคันนี้ นี่ครับราคาหน้าป้ายเราตั้งไว้ที่ 1,205,000 บาท วันนี้ราคาเหลือ 1,100,000 นะครับ กับ 59,000 บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชมนี่ครับนี่ราคาหน้าป้ายนะ ลดแล้วลดอีกนะครับก่อนปีใหม่นี้นะครับใครสนใจ ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชม เรียกว่ารถสวยคุณภาพนะครับแบบนี้เกรด A แน่นอนนะครับ เทียบรถป้ายแดงเลยนะครับคุณผู้ชม สภาพสวยมากครับกระจกออโต้ทุกบานนะครับคุณผู้ชม ใครหารถใช้งานนะครับปีใหม่ใช้งานน้อยผมว่าคันนี้ก็ save เงินไปได้หลายแสนเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าสภาพรถเขาเนี่ยก็ป้ายแดง เทียบป้ายแดงเลย นี่ครับ เรามี warranty ศูนย์ต่างๆนะครับเหมือนป้ายแดงทุกอย่างนะครับ นี่ครับไฟท้ายแบบ LED Light Guiding เป็นตัว 2.4 Leader นะเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลนะครับคุณผู้ชมเป็นตัว Leader G นะครับเกียร์ออโต้นะครับ 2022.23 ไมล์ 15,000 ราคาจาก 1,179,000 เหลือ 1,159,000 บาทนะครับซึ่งราคาหน้าป้าย 1.2 ล้านเลยถือว่าลดไปเยอะนะ ใครสนใจคันนี้ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับสติ๊กเกอร์ครบรอบ 60 ปีนะครับคันนี้ นี่ครับ ดูเบาะด้านหลังกัน นี่ครับคุณผู้ชม เบาะใหม่ๆเลยนะฮะสภาพสวยมากๆครับ ใหม่มากครับคุณผู้ชมเบาะใหม่ๆเลยนะฮะคุณผู้ชมนี่ ตัว information ต่างๆนะครับใหม่กิ๊บเลยเหมือนถอยออกมาจากโชว์รูมเลย นะเหมือนเพิ่งถอยออกมาจากโชว์รูมป้ายแดงเลยครับ โครงสร้างเดิม 100% นะครับคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีรอยเบียดรอยชน นะ องค์ประกอบนะโครงสร้างทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับไม่เคยมีการถอด ไม่เคยมีการเปลี่ยนนะครับหัวโนหัวน็อตต่างๆก็เดิมๆโรงงานเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ใครสนใจนะครับขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาด่วนเลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 095-056-6926 เจ้า Leader G คันนี้จดปี 2023 นะครับคุณผู้ชม เลขไมล์ 15,000 โลนะครับ warranty ศูนย์นะครับต่างๆ อยู่ครบเหมือนป้ายแดงทุกอย่างนะครับ warranty ศูนย์ 5 ปีหรือแสนโลเนี่ยนะครับอยู่ครบหมดนะครับคันนี้ ราคาตั้งขาย 1,159,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับ วันนี้มาอัปเดตกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับคุณผู้ชมสำหรับรถสวยนะ ช่วงใกล้สิ้นปีแบบนี้นะครับ ลูกค้าหลายท่านต้องการรถใช้งานก่อนปีใหม่นะครับ ก็สามารถเข้ามาเลือกชมมาจัดไฟแนนซ์ได้คันนี้มีเครดิตก็จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เรียกว่า save เงินไปได้หลายแสนนะครับ เก็บเงินไปเที่ยวปีใหม่นะครับ นี่ครับ ราคา save เงินไปได้หลายแสนเลย แล้วก็เลขไมล์แค่ 15,000เองนะครับคุณผู้ชม หายากนะรุ่นนี้ไมล์น้อยนะครับ นี่ฮะ ไมล์ 15,000เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เลขไมล์ เบาะไฟฟ้า 2 ตัวนะครับ คู่หน้านะครับ เบาะสภาพเนียนกริบเลยนะครับ แผงประตูนะครับ กระจก นะก็เป็น ไฟฟ้าออโต้ทุกบานนะครับพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วก็ ตัว ปุ่มกดนะครับ Engine Start มาพร้อมกุญแจ keyless เลขไมล์ 15,302 กิโลเมตรครับคุณผู้ชม พวงมาลัย multifunction มี Cruise Control ไหมคันนี้ไม่มีเพราะตัว 2.4 จะไม่มี Cruise Control แต่ว่ามีตัว Paddle Shift ให้นะครับ นี่ครับ Paddle Shift ให้ซ้ายขวา ระบบเกียร์ออโต้ 6 speed นะครับนี่ครับคอนโซลเกียร์เป็นสีเทาดำ แอร์ออโต้นะครับเป็น Duo ด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ตัวหน้าจอ นะครับ กล้องถอยนะครับใส่มาให้ครบเลย เบาะสวยเบาะหนังสีดำนะครับเบาะปรับไฟฟ้า 2 ตัวคู่หน้านะฮะ ดูแลรักษาง่ายทำความสะอาดง่ายนะครับโครงสร้างเดิมหมดนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับ รับประกันรถสวยโครงสร้างเดิมนะครับเหมือนออกมาจากศูนย์โชว์รูมป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ เลขไมล์แค่ 15,000 โลเองนะครับสครับเพจต่างๆยังสวยยังกริบอยู่เลย นี่ครับคุณผู้ชม รถสวยคัดคุณภาพนะครับที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพใครสนใจคันนี้ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ราคาลดไปให้อีก 20,000 นะจากราคา 1,179,000 เหลือ 1,159,000 บาทนะครับ นี่ครับ GR Sport ติดจองแล้วนะครับผมนี่ครับเพื่อนๆทุกคนทักมาว่า GR Sport ติดจองแล้วจัดไฟแนนซ์อนุมัติผ่านแล้วนะครับรอลูกค้าเลือกรับรถนะครับ GR Sport นะก็จะเหลือคันนี้ครับ 2.4 Leader นะครับไมล์น้อยมากคันนี้ไมล์น้อยสุดในรุ่นแล้ว นะคันนี้ไมล์น้อยสุดแล้ว1ไมล์15,000 โลเองครับ1เลขไมล์นะครับราคาเหลือ 1,159,000 ครับ รถนี้สวยมากนะครับ 2.4 เครื่องยนต์ประหยัดด้วยนะฮะ ดีเซล 2.4 นะครับใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูกันหน่อย นี่ครับ มารีวิวย้ำกันอีกรอบนะครับ ปีใหม่นี้ใครต้องการหารถใช้งานนะครับคันนี้ นะคุณภาพเกรด A เลยนะครับคุณผู้ชมเหมือนรถ เพิ่งขับมาจากโชว์รูมป้ายแดงเลยคันนี้สวยมากนะครับเลขไมล์น้อยมากนะครับเลขไมล์วิ่งไปแค่ 15,000 โล นี่ครับคุณผู้ชม อ่ะมาดู ห้องเครื่องคันนี้กันนะครับ นี่ฮะ รถสวยจริงๆคันนี้การันตีเลยครับ เหมือนได้รถป้ายแดงไปใช้งานแต่ว่า save เงินในกระเป๋าไปได้หลายแสนนี่ครับคุณผู้ชม เครื่องยนต์นะครับดีเซล นะครับ ไม่เดิมตรงไหนเอาปากกามาวงได้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ ไม่สวยไม่เดิมตรงไหนเนี่ยเอาปากกามาวงได้เลยดูเครื่องยนต์นะฮะ ใหม่กิ๊บหัวนน็อตยังเงายังใหม่อยู่เลยนะฮะใหม่มากๆก็วิ่งไป 15,000 ไม่ใหม่ได้ยังไงครับคันนี้รถปี 2022.23 นี่ครับน็อตเดิมโรงงานแก้มเดิมหมด นะฮะไม่มี รอยเบียดไฟไม่เคยมีการเปลี่ยนไม่มีการชนแน่นอน นะฮะชนหนักนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะแม้กระทั่งรอยเบียดยังไม่มีเลย เนี่ยครับตัวลูกศรชี้เข้าโค้ดตัว R ตัว L ต่างๆอยู่ครบหมดเนี่ย mark สี QC ต่างๆอยู่ครบหมด นะครับหม้อพักต่างๆนะครับยังใสอยู่เลย นี่ครับน้ำมัน power นี่ครับโค้ดชี้เข้า ลูกศรชี้เข้านะซ้ายขวามีอยู่ครบหมดแล้วก็โค้ดตัว R ตัว L ซ้ายขวาแบตเตอรี่นะครับ Toyota แท้นะครับ นี่ครับ น็อตทุกตัวเดิมหมดนะครับคุณผู้ชมนะฮะ รถรุ่นใหม่เพจเขาจะอยู่บริเวณประตูนะครับฝั่งขวานะครับคุณผู้ชมเพจจะไม่อยู่บริเวณหน้าเครื่องแล้วนะครับ เพจจะอยู่ตรงนี้นะครับรถรุ่นใหม่แบบนี้เพจเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเหมือนรถเก๋งอะนะเพจอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับเพจเดิมโรงงานนะครับปี 2022.23 นะฮะใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย ราคาปรับลดไปให้อีกนะฮะนี่ครับ ยังใหม่ยังสวยอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมคันนี้ ดูแผ่นกันความร้อนต่างๆสินะไม่มีขาด เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับแล้วก็สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดเลยสวยใส นะไร้ตำหนิ นะครับราคาวันนี้ตั้งขายเพียง 1,159,000 บาทใครสนใจรีบจองจัดไฟแนนซ์กันเลยนะครับได้รถใช้ทันปีใหม่แน่นอนใครสนใจคันนี้ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับ 2.4 Leader G 2022.23 เลขไมล์ 15,000 โล ราคาค่าตัวเหลือ 1,159,000 บาท ป้ายแดงลองไป search ราคาดูนะครับผมนี่ครับถือว่า save เงิน ไว้ในกระเป๋าอีกหลายแสนนะครับไปใช้ช่วงปีใหม่นะครับคันนี้ก็สภาพเหมือนขับออกมาจากโชว์รูมเลยนะครับคุณผู้ชม ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับ มาปิดท้ายคันนี้กันสำหรับตัว 2.8 TRD Black Top หลังคาดำ นะครับรุ่นขับ 2 คันนี้ปี 2017 ครับเพื่อนๆเรียกว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจครับคันนี้ เพื่อนๆท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยสำหรับ TRD Sportivo นะครับรุ่นขับ 2 นี่ครับ ปี 2017 นะ ไฟหน้าก็เป็นระบบ Bi-Beam LED นะครับ โปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟ Daytime จะเป็นแบบนี้ จะเป็น 5 เม็ดแบบนี้นะครับสำหรับตัวปี 17 นะครับ แล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับ มีคำว่า Bi-Beam LED อยู่ด้านซ้ายนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับกระจังหน้าเป็นคิ้วโครเมียมนะครับ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะครับ ได้โฉม TRD ขับ 2 นี่ครับคุณผู้ชม โอ้โห คันนี้สวยงาม ใครสนใจต้องขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะฮะ ปีใหม่นี้ใครต้องการหารถสวยๆ เอาไว้ใช้งานนะครับ วันนี้ก็มา อัปเดตเพิ่มเติมกันนะครับสำหรับตัว 2.8 TRD ครับคันนี้สวย นี่ครับ ล้อแม็ก TRD นะครับ เดิมโรงงานขนาด 20 นิ้วนะฮะ แน่นอนครับ TRD ก็จะเป็นโช้คสีแดงแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมด้านในนี่ฮะ รถสวยนะครับ โช้คคอสปริงสีแดงแบบนี้ นะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าบันไดข้างสีดำเดิมแล้วก็หลังคานะเป็นหลังคา Black Top ดำด้านนะครับคุณผู้ชม นี่ครับตรงรุ่นเลยนะครับ 2.8 TRD Sportivo Black Top หลังคาดำ ในตัวรุ่นขับเคลื่อน2ล้อนะครับคันนี้ นี่ครับล้อแม็ก TRD เดิมโรงงานนะครับ รุ่นนี้หายากนะครับคุณผู้ชม 2.8 ใครชอบความเป็น TRD อ่ะมีเสน่ห์นะฮะไฟท้าย LED แบบ Light Guiding นะครับ โลโก้ TRD Sportivo นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ 2.8 ดีเซล รุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนะหลังคาดำนี่ครับ ไฟท้ายสวยนะครับ Diffusion ด้านหลังนะครับ แล้วก็สปอยเลอร์เป็นสีดำด้านนะครับ หลังคาดำนะครับ หลังคาดำมาพร้อมกล้องถอย นะครับ แล้วก็ ฝาท้ายนะครับ เปิดไฟฟ้านะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เป็นฝาท้ายเปิดไฟฟ้า สวยงามคันนี้ นี่ครับ เบาะก็เป็นเบาะหนัง 3 แถว 7 ที่นั่งนะสำหรับเบาะ TRD จะเป็นเบาะหนังดำแดงแน่นอนครับคุณผู้ชม เบาะหนังดำแดงนะครับ แล้วก็มีลำโพงด้านหลังให้นะลำโพงตัวที่ 9 นี่ครับ อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ไฟส่องสว่างตรงนี้นะครับ สติกเกอร์แปะกันลายยังไม่หลุดลอกเลยนะฮะเป็นไฟส่องลงพื้นมีโลโก้คำว่า TRD อยู่ด้วยนะครับ มีถาดพลาสติกด้านหลังเอาไว้สำหรับใส่ของต่างๆ เบาะสามารถพับเก็บแล้วก็แขวนข้างได้ นะครับ แล้วก็โครงสร้างฝาท้ายนะครับ ไม่เคยมีการเปลี่ยนนะครับ ไม่เคยมีการเคลมนะฮะ น็อตเดิมนะครับ ไม่เคยมีการถอดนะครับ โครงสร้างฝาท้ายเดิมนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คซีลเดิมโรงงานนะครับ ขอบยางต่างๆ ก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์เลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ 2.8 TRD Sportivo Black Top หลังคาดำขับ 2 นี่ครับ สวยๆ ฝาท้ายเดิมๆนะฮะเพื่อนๆ ท่านใดสนใจนะครับ ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยครับ ฝาท้ายก็เปิดปิดไฟฟ้า คันนี้เป็นโฉมปี 2017 นะครับเพื่อนๆ เป็นรุ่นหายากอีกหนึ่งรุ่นเลยนะฮะ เรียกว่า rare item สำหรับตัว TRD Sportivo คันนี้นะครับ รถ rare item หายากนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 095-056-6926 นะครับ 095-056-6926 ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับ ใครหาอยู่นะปีใหม่นี้อยากได้รุ่นนี้ไว้ใช้งานนะครับสำหรับครอบครัวนะครับ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย เรียกว่าเป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่น แล้วก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างหายากนะครับสำหรับ TRD Sportivo Black Top หลังคาดำตัวนี้เป็นตัวได้ตัวขับ 2 ด้วยครับเพื่อนๆ นี่ครับ สนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับผู้ชม นี่ฮะ นี่ครับ ไปดูส่วนอื่นต่อเลยนะครับ ภายในนะครับ มาดูภายในกันต่อเลยฮะสำหรับภายในรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะหนังดำแดงนะครับ แบบนี้ แล้วก็ scuff plate จะเป็นโลโก้ TRD สีแดงแบบนี้นะครับ นี่ครับ เบาะหนังดำแดงเรียกว่าเป็นเบาะเดิมโรงงานนะครับคุณผู้ชม เบาะไม่มีขาดนะครับ ไม่มีขาดนะฮะ เบาะเดิมๆโรงงานเลยนะฮะ เบาะหนังดำแดงนี่ครับบ่งบอกถึงความเป็น TRD Sportivo นะฮะ ก็ต้องเป็นเบาะดำแดงนะครับแบบนี้เลย กระจกไฟฟ้าออโต้ one touch นะครับออโต้ทุกบานเลยนี่ครับ แผงประตูก็จะเป็นบุหนังดำแดงเช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวล็อกเด็กต่างๆนะครับ ตัว Security นะครับ ตัว Safety ต่างๆ อยู่ครบหมด ไฟ Welcome Light นะครับ นี่ฮะ รุ่นนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้ขับ 2 นะครับ กุญแจก็เป็น keyless มาพร้อมปุ่ม Engine Start นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ปุ่ม Engine Start ก็จะเป็น TRD สีแดงแบบนี้นะครับ เลขไมล์คันนี้ก็หลักหมื่นเช่นกันนะฮะวิ่งไปแค่ 63,000 โลนะครับคุณผู้ชมนะเลขไมล์ 63,000 โลนะครับ ราคาอยู่ที่ 919,000 บาท ราคาไม่ถึงล้านนะครับรุ่นนี้นะ ปี 2017 นะครับ ราคาป้ายแดงลองไป search ดูนะครับคันนี้ไมล์น้อยนะ 2.8 จะมีก้าน Cruise Control ให้ด้วยนะฮะล็อกความเร็ว แล้วก็ตัว Paddle Shift มีให้นะครับ Cruise Control จะมีให้ในเครื่องยนต์ตัว 2.8 นะครับ ก็ใช้งานได้ดีเวลาเราขับระยะทางไกลๆนะฮะไม่ต้องไปเหยียบคันเร่งบ่อยๆ ตั้งค่าเซตค่าล็อกความเร็วได้นะครับทำมาเพื่อให้ลูกค้านะผ่อนคลายนะครับอิริยาบถในการขับขี่สำหรับผู้ที่เดินทางไกลๆบ่อยๆนะครับ แล้วก็คอนโซลเกียร์จะเป็นลาย Kevlar แบบนี้ครับ สวยงามนะครับ มาพร้อมมี Eco Mode Power Mode นะฮะเกียร์ออโต้นะครับ6 speed คอนโซลเป็นลาย Kevlar นะครับระบบ Air Auto นะครับ หน้าจอ DVD เครื่องเสียงนะครับเป็น JBL นะครับชุดเครื่องเสียงเป็น JBL นะ นี่ครับ เบาะหนังดำแดงนะครับคุณผู้ชม สวยๆเลยนะฮะฝั่งคนขับก็จะได้เบาะปรับไฟฟ้าครับ นี่ครับฝั่งคนขับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับคุณผู้ชม แล้วก็แผงประตูก็จะเป็นดำแดงเช่นกันนะครับคันนี้ สนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชม กุญแจก็เป็น keyless นะฮะใส่ตัวปลอกยางซิลิโคนหุ้มมาให้ด้วยกันลาย นะครับ กระจกไฟฟ้า4บานเลยนะฮะเป็น All Auto ทุกบานเลยนะครับกระจกมองข้างก็พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า ปุ่ม Engine Start เป็น TRD สีแดงนะครับ เลขไมล์ 60,000 กว่าโลนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทคันนี้กันหน่อยดูหน้าปัดเรือนไมล์หน่อยนะครับเพราะว่าคันนี้หน้าปัดเรือนไมล์เขาจะเป็นดำแดงนะครับนี่ฮะ นี่ครับคุณผู้ชม นี่ฮะหน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นดำแดงนะครับ เลขไมล์ก็ 63,000นะครับตัวจอนะครับได้จอเดิมเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับชุดลำโพงต่างๆเป็นของ JBL นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เป็น JBL นะตัว Twister นี่ครับ JBL นะครับตัวลำโพงด้านหน้านะครับ ก็เป็น JBL เช่นกันนะครับ นี่ครับ ลำโพงทั้งหมดมี 9 ตัวนะครับมี 9 จุดเลยนะฮะมีคู่หน้าตรงนี้นะครับบริเวณคอนโซลเนี่ยตรงนี้ด้านหน้าเลย2ตัว นะครับแล้วก็สวิตช์ ซ้ายขวาอีก2ตัวเป็น4ตัวนะครับแล้วก็ลำโพงฝากระโปรงหน้าไอ้ฝาตรงฝาประตูคนขับ นะครับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าซ้ายขวานะครับ นี่ครับเป็น6นะครับ แล้วก็ผู้โดยสารด้านหลังนะครับ นี่ครับ2ตัวนะครับเป็น8แล้วก็ฝาท้ายตัวหนึ่งเมื่อสักครู่นี้เป็น9ตัวลำโพงให้มา9ตัวสำหรับตัว TRD นะครับคุณผู้ชมได้ฝาท้ายมาเพิ่มอีก1ตัวเป็น9ตัวแล้วก็ไฟ LED ด้วยบริเวณฝาท้ายไฟฟ้านะครับแล้วก็เพดานนะครับสามารถควบคุม up down ได้สำหรับระบบแอร์นะครับคุณผู้ชมนี่ครับสามารถเพิ่มได้ ปิดได้เปิดได้นะครับ up down ได้นะครับปรับ auto ได้นะครับ รถสวยเลขไมล์ 63,000นะครับ 2.8 TRD Sportivo รุ่น Black Top หลังคาดำครับเพื่อนๆ นี่ครับเลขไมล์ 63,500 โลนะครับคุณผู้ชม นี่ครับรถสวยโครงสร้างเดิมๆ คัดสรรมาให้แล้วนะครับรถสวยการันตีโครงสร้างครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องหรือผิดกฎหมายแม่งแน่นอนนะครับนี่ครับหลังคาดำๆนะหลังคาเป็นดำด้านนะครับรุ่นปี 17 หลังคาดำด้าน Black Top หลังคาดำร่องหลังคาเดิมนะฮะราวหลังคาเป็นสีเทานะครับแบบนี้ นะแนบชิดกับพื้นหลังคานะครับสามารถไปเพิ่มเติมเสริมแหลกหลังคาสไตล์ทูเล่ลุยๆได้นะครับ ไมล์ 63,000นะครับผมปี 17 ราคา 919,000 บาทนะครับคุณผู้ชม ใครสนใจคันนี้ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาเลยมีส่วนลดพิเศษให้ด้วย อ่ะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคันนี้นะ วันนี้ราคา 919,000 บาทจองนี้นะครับผมมีส่วนลดพิเศษให้อีกนะครับคุณผู้ชม add ไลน์เข้ามานะครับ นี่ครับเรียกว่า มาทำส่วนลดกันทั้ง2คันเลยนะใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย นะครับนี่ครับเดี๋ยวเปิดฝาโปรงหน้าให้ดูห้องเครื่องกัน สำหรับเจ้า TRD Sportivo 2.8 นะครับ นี่ฮะสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ใครที่จองวันนี้นะฮะมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะฮะหรือติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะฮะ วันนี้มาอัปเดตกันล่าสุดก่อนปีใหม่สำหรับ2คันนี้ นะครับจากราคา 919,000 บาทนะครับคันนี้นะ ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับ มีส่วนลดให้นะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มเติมไปอีกทีหนึ่งนะครับส่วนลดพิเศษใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ ดูห้องเครื่องนะโอ้โหสวยๆเลย นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับโฉมปี 2017 ครับเป็นเครื่องยนต์ 2.8 ดีเซลนะเครื่องไม่มีเยิ้มครับซีลเครื่องไม่มีเยิ้มเป็นเครื่องเดิมโรงงานแล้วก็น็อตฝากระโปรงต่างๆโครงสร้างเดิมๆหมดนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะฮะ โฉมปี 17 แท้นะครับคันนี้ ไมล์ 63,000 ปี 17 แท้นะครับน็อตเดิมๆโครงสร้างเดิมๆนี่ครับ รุ่นนี้หายากนะครับ 2.8 TRD Sportivo นะรุ่น Black Top หลังคาดำแบบนี้เราได้ตัวขับ 2 ด้วยบางคนบอกว่าขับ 4 ก็จะ maintenance นะครับค่าบริการค่า maintenance ก็จะแพงกว่าตัวขับ 2 เพราะว่ามันต้อง maintenance เรื่องของตัวระบบขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับคันนี้ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับ 2 นะครับ 2.8 TRD Sportivo ขับ 2 ปี 2017 เลขไมล์ 63,000 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 919,000 บาท จองเข้ามาวันนี้หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมต้องการจองรถคันนี้เรามีส่วนลดพิเศษให้ด้วยทั้ง 2 คันเลยนะฮะนี่ครับคันนี้ก็ลดไปแล้วนะครับคุณผู้ชมจากราคาเดิมเนี่ยตัว Leader G เนี่ยปี 2023 นะครับจากราคาเดิม 1,179,000 เหลือ 1,159,000 นะ นี่ครับลดไปอีก 20,000 บาทนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยทั้ง 2 คันนะครับใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรก็สามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับคุณผู้ชม เป็นอีก 2 คันที่น่าสนใจนะครับก่อนปีใหม่นี้ท่านใดที่ต้องการรถเอาไว้ใช้งานอยากได้รถสวยคุณภาพเกรด A วันนี้ที่ต้นยูสคาร์ก็มาแนะนำ2รุ่นนี้ให้ชมกันนะครับหวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับอัปเดตรับชมก่อนใครต้นยูสคาร์ศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดีเกรด A นะครับอยู่ที่ซอยเสรีไทยอยู่ปากซอยเสรีไทย 64 เลยครับเพื่อนๆเข้ามานิดเดียวเองนะครับตรงแยกบางชันนี่เองนะครับ เข้ามานะครับ นิดเดียวเองนะครับ ฝั่งตรงข้ามกับบริษัทไพลินนะฮะ นี่ครับเข้ามาในซอยนิดเดียวเองซ้ายมือเจอเลยนะครับ แล้วก็สุดซอยจะเป็นสาขา 2 นะครับ ถ้ามาไม่ถูกอย่างไรก็ add ไลน์หาผมได้เลยนะครับ ID Line ลิงก์ไลน์ด้านล่างมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่ ใครต้องการรถสวยเอาไว้ใช้งานช่วงปีใหม่รีบนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวไฟแนนซ์จะหยุดทำงานละช่วงประมาณ 20 กว่าๆเป็นต้นไปเนี่ยไฟแนนซ์บางค่ายก็เริ่มหยุดแล้วนะครับ ต้องรีบจัดไฟแนนซ์นะ จะได้มีรถใช้ก่อนปีใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ